ครับ ก็พบกันเช่นเคยครับอยู่กับผมช่องเสราะไพศาล Channel ครับ ครับ มาถึง คิวของเสียเกิดแล้วครับขยับตัวแล้วครับ พุ่งตะมุมเลย ครับ คันของเสียเกิดแล้วครับ ใจครับมีรถสวนมา ครับไปดูคันของเสียเกิดครับ แรงไม่แรงถ้าท่อไม่ลั่นขึ้นไม่ไหวครับ นะครับตั้งลำก่อนครับตั้งลำก่อน ถ้าไม่ตั้งตั้งลำเนี่ยขึ้นไม่ไหวครับ ดูครับดูครับ แรงไม่แรงครับนี่ต้องอย่างนี้ สุดยอด แรงไม่แรงต้องอย่างนี้ครับ ต้องให้เสียเกิดโชว์ผลงานครับ ไม่มีปัญหาครับคันนี้ครับ ไม่ทำให้ผิดหวังครับคันนี้ครับ นี่ ครับ นี่มันต้องอย่างนี้ครับ คันอื่นมีสองรอบคันนี้รอบแรก <laughs> นี่ต้องทำให้ดู
มันต้องทำให้ดู
ครับคลิปนี้ครับใครอยากเข้าไปชมครับเที่ยวเดียวเอาอยู่ครับ เข้าไปชมได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ